สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะพามาเก็บหอมหัวใหญ่สีแดง อันนี้อยู่สวนบ้านย่าจ้า นี่ ก็ได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วจ้า หอมหัวใหญ่สีแดง หัวบ่ค่อยใหญ่จ้า นี่สิเป็นครั้งแรก ปีแรกที่ว่าเฮาได้ลองปลูกจากต้นกล้าเนาะจ้า เพาะเมล็ดแล้วก็เอาต้นกล้าของเพิ่นนี่จ้ะมาปลูกจ้ะ ก็เดี๋ยวจะลองปลูกเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ หอมหัวใหญ่สีแดงจ้า นี่เลยประมาณนี้จ้า หัวบ่โตแต่ว่าก็ได้กินอยู่จ้า จ้า นี่จ้า หอมหัวใหญ่สีแดงจ้า ประมาณนี้เนาะ หัวบ่ค่อยใหญ่บ่เป็นหยังจ้าเพื่อนๆ จ้า นี่ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่สีขาวจ้า มาเด้อจ้าเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวหัวหอมใหญ่สีขาวแน่ หอมแบงญี่ปุ่นก็เก็บไปแล้วเนาะ หัวหอมแดงก็เก็บไปแล้วจ้ะ นี่จะเป็นหัวหอมใหญ่สีขาวจ้ะ 玉ねぎ。
玉ねぎ。小玉ねぎだな。
うん。
玉ねぎじゃないな。
小玉ねぎ。
小玉ねぎだな。ちっちゃい玉ねぎ。あ、こいつが、これとこれだ。
จ้า มื้อนี้สุกับผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาซอยกันเก็บหัวหอมใหญ่สีขาวสีแดง มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้จ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า